เพราะผมบอกเลยว่ารอบนี้ทหารแบบสุดมากวางเกมไว้แบบว่านะฮะต้องขอคารวะจริงๆนะฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณนะฮะเออนะฮะมีคนถามว่าน้องกบ นะฮะพี่ เครียดมากเลยตรงที่ว่า ประธานยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่หรอแล้วอย่างนี้ เขาจะสามารถที่จะไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีได้ไหม นะฮะผมก็เลยจะตอบคำถามให้พี่ฟังแล้วก็พี่จะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าทำไมคนวางระบบแม่งถึงฉลาดขนาดนี้ ประธานยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีคือนายกคนปัจจุบันหรือคนที่ดำรงตำแหน่งนายกใช่ไหมฮะ อ่ะเรามาดูนะฮะ พี่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าในมาตราหนึ่งสี่สองนะฮะในมาเออไม่ใช่มาตราหนึ่งสองเขาบอกว่านะฮะ มาตราห้าเนี่ยนะฮะกำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีพรบการทำยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีสองห้าหกศูนย์ได้กำหนดไว้ในมาตราห้าว่าการกำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีรวมตลอดการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณให้สอดคล้องต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติเขาไม่ได้บอกว่านะฮะเขาไม่ได้บอกว่านายกจะทำผิดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นประธานยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีคณะรัฐมนตรีถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมึงผิดหมดครับผม เพราะฉะนั้นเลยต้องมีสวและปปชมาคุมเกม โดยการที่อ้างอิงจากมาตรายี่สิบห้าของพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติระบุไว้ว่าถ้าหน่วยงานของรัฐไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติทางสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาจะพิจารณาว่าหน่วยงานรัฐดังกล่าวจงใจไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่อย่างไร ขอบคุณครับผมขอบคุณหัวใจไฟมากๆนะครับผมขอบคุณพี่บีไม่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 ประชุมแล้วเหรอฮะ นะฮะหากมีมติว่าจงใจไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติก็จะส่งเรื่องดังกล่าวให้ปปชนะฮะถ้าปปชเห็นว่าข้อดังกล่าวนั้นมีมูลปปชก็จะส่งคำสั่งให้ผู้บังคับบัญชาของผู้ถูกกล่าวหานั้นนะฮะสั่งให้ผู้นั้นพักราชการพักงานหรือสั่งให้ออกจากราชการหรือออกจากงานไว้ก่อนได้เลย หรือแม้กระทั่งสั่งให้พ้นจากตำแหน่งไปเลย ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าคนที่คุมจริงๆไม่ใช่ประธานยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีคนวางมาตราและคนเขียนมาตรานี้โคตรโหดและเลือดเย็นมาก เพราะต่อให้ลุงตู่ไม่อยู่ตัวแทนของลุงตู่คืออะไรรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะ กะละมังโคมออกมาบ่นว่าไม่ชอบรัฐธรรมนูญปีหกสิบต้องแก้เพราะว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะทำให้นักการเมืองอ่อนแอ นะฮะและใช้ชีวิตอยู่ลำบากเพราะว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเป็นการตรวจสอบนักการเมืองแบบละเอียดยิบคำถามคือแล้วกะละมังโคมกลัวอะไรถ้าตัวเองไม่ได้ทำผิด มันเป็นรัฐธรรมนูญปราบนักการเมืองเฮียๆถ้ามึงเป็นนักการเมืองที่ไม่เฮียมึงก็จะกลัวทำไมมึงก็ยอมให้ตรวจสอบไปสิ นะฮะก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรแต่ที่มึงกลัวเพราะมึงเฮียไง มึงเฮียไงครับผมนะเพราะเขารู้ว่ามึงเฮียทำไมเขาต้องรู้ว่ามึงเฮียเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ปีสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่จนถึงปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเคยก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดเท่ากับเก้าปีที่ผ่านมาหรือไม่